รวบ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  เฮ้ย
เด็กๆ นี่ครูภาคิน จะมาเป็นโค้ชว่ายน้ำให้กับพวกเรา
นี่นาย
นาย
ถ้าจะเอาไอ้คนนี้มาเป็นโค้ชนะ ผมไม่ยอมหรอก
ก็ถ้ามีเด็กนี้อยู่ในชมรมอะผมก็ไม่เป็นโค้ชเหมือนกัน
อย่าเพิ่งไปก่อนดิ ไปเร็ว นี่นาย ช่วยติวให้ฉันหน่อยได้ไหม
เรียกใครนาย นี่ใช่เป็นครูนะ ต้องเรียกใหม่สิ
ไม่ใช่ครูจริงซะหน่อย เป็นแค่ครูฝึกสอนนะ สรุปติวให้ไหม
ก็ติวให้ได้ แต่นายต้องเรียกฉันว่าพี่ก่อน ไม่เรียกก็ไม่ติวอะเอาไง
โอเค พี่ภาคินครับ ติวให้เป่าได้ไหมครับ พอใจยัง
ได้สิครับน้องอาเปา เนี่ย พูดจาเพราะๆอย่างนี้ก็น่ารัก จังหวะเนี่ย เหลี่ยมอะอย่างนี้เลย ดูนะมันตั้งฉากใช่ปะ นี่เป็นมุมฉากใช่ไหม การเปลี่ยนแปลงชนิดใดที่อะตอมของธาตุหนึ่ง เปลี่ยนไปอีกธาตุหนึ่ง โอ้ยเฮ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 ้ย
ดีทำไม
ครูนี่ครูนะนี่ทำไมก็หลับหลับหลับทำไมหลับทำไม หลับหลับทำไม นี่คือสอนอยู่เนี่ย
แรงเยอะว่ะ
หลับทำไม นี่แน่นี่แน่นี่แน่
ผมชอบพี่ พี่ได้ยินไหม ผมชอบพี่ แล้วพี่ล่ะคิดยังไงกับผม
ขอโทษป่ะ ฉันว่าเรายังไม่เหมาะจะชอบมันตอนนี้
ทำไมอ่ะ ทำไมถึงตอนนี้ไม่ได้ เป็นว่าผมเด็กเหรอ
เพราะฉันเป็นครูนายไง แล้วนายก็เป็นนักเรียนของฉัน ลองคิดดูมันเหมาะสมจะชอบกันไหม
แต่พี่ก็เป็นแค่ครูฝึกสอนน่ะ ไม่ได้เป็นครูจริงๆซะหน่อย
นายเมาแล้วแหละไปกลับเถอะ